สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Warrior of the East วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องบินโจมตีเบา A สามสิบเจ็ด Dragonfly ที่มีบทบาทการรบและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ตั้งแต่ต้นกำเนิดการออกแบบความสามารถทางเทคนิคไปจนถึงการใช้งานจริงและผลกระทบเชิงประวัติศาสตร์ เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมื่อสหรัฐอเมริกามีความจำเป็นเพิ่มขึ้นในสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์ Counter Insurgency คอย โดยเฉพาะในเวียดนามเครื่องบินที่มีอยู่เช่น Douglas เอ หนึ่ง Skyraider ซึ่งเคยมีบทบาทในการให้สนับสนุนภาคพื้นใกล้ Close air support เริ่มมีจุดอ่อนเช่นเครื่องยนต์ลูกสูบการลงจอดแบบ Tail Dragger และเสียงต่ำความเร็วไม่ทันสมัยเทียบกับเจ็ต การบำรุงรักษามีความซับซ้อนและอื่นๆ ในขณะเดียวกันกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกามีรุ่นฝึกบินพื้นฐานอยู่แล้วคือ Cessna ที สามสิบเจ็ด Tweet ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกสองลำตัว เครื่องยนต์เจ็ตคู่ ซึ่งมีโครงสร้างเรียบง่ายน้ำหนักเบาอัตราการบำรุงรักษาค่อนข้างต่ำและเหมาะกับการฝึกบินเบื้องต้น จึงเกิดแนวคิดว่าถ้าเอา ที สามสิบเจ็ด มาปรับปรุงให้มีกำลังเครื่องยนต์สูงขึ้น มีจุดยึดอาวุธใต้ปีก Hard Point มากขึ้นมีความสามารถบินสนับสนุนภาคพื้นดิน Close air support และอยู่ได้ในสนามบินที่มีสภาพไม่ดีหรือทางวิ่งสั้น ก็อาจจะเป็นเครื่องบินคอยที่มีประสิทธิภาพดีและต้นทุนต่ำ การพัฒนาเริ่มด้วยแนวทางของต้นแบบชื่อ วาย เอ ที สามเจ็ด ดี วาย เอ สามเจ็ด เอ ซึ่งเป็นการดัดแปลง ที สามเจ็ด ซี ที สามเจ็ด บี ให้มีเครื่องยนต์ใหม่ที่แรงขึ้น จากนั้นติดตั้งจุดแขวนอาวุธใต้ปีก สามจุดในแต่ละปีกหรือในต้นแบบบางรุ่น สี่ จุด ครั้งแรกที่ วาย เอ ที สามเจ็ด ดี บินทดลองคือในเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากทดสอบเบื้องต้นก็มีการสั่งผลิตรุ่น เอ สามเจ็ด เอ ซึ่งเป็นการดัดแปลงจาก ที สามเจ็ด บี จำนวน หนึ่ง สามเก้า เครื่อง เพื่อใช้กับโครงการ Combat Dragon โดยนำมาประเมินในเวียดนามว่าเหมาะสมกับภารกิจคอยหรือไม่ เอ สามเจ็ด เอ มีเครื่องยนต์ จี อี เจ แปดห้า จี อี ห้า ซึ่งแรงกว่าของ ที สามสิบเจ็ด หลายเท่ามีจุดแขวนอาวุธห่อลายจุดมีปืนมินิกุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดในจมูก โนส พร้อมอาวุธอื่นๆ เช่น จรวดระเบิดแบบไม่ชี้เป้าและอื่นๆ หลังจากใช้ในเวียดนามแล้วพบว่ารุ่น เอ สามสิบเจ็ด เอ มีจุดอ่อนบางอย่างเช่นระยะบินไม่ไกลเพียงพอ Endurance ต่ำการควบคุมขณะโจมตีมีความเหนื่อยล้า Control Response เมื่อบินร่อนต่ำ เข้าโค้งรุนแรง ระบบควบคุมการบินไม่มี Redundancy บางส่วน และการมองเห็นของนักบินอาจถูกรบกวนจากอาวุธหรือโครงสร้างปืน จึงมีการผลิตรุ่นปรับปรุงชื่อ A สามสิบเจ็ด บี ซึ่งเริ่มส่งมอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด รุ่น A สามสิบเจ็ด บี มีการเสริมหลายอย่างเช่นโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นรองรับแรง G G load ได้สูงกว่ามีระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Air Refueling Pro B เพิ่มความจุถังเชื้อเพลิงภายนอก External Fuel Tank เพิ่มแผงควบคุม Avionics และเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบิน เช่นหน้ากากกระจกกันกระสุนโล่กันชิ้นส่วนแตกกระเด็นและถังน้ำมันที่มีคุณสมบัติ self-sealing เป็นต้น จำนวนที่ผลิตของ A สามสิบเจ็ด บี อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เครื่องทั่วโลก ในการรบที่เวียดนาม A สามสิบเจ็ด เอ ถูกส่งไปร่วมภารกิจภายใต้โครงการ Combat Dragon ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปฏิบัติหลากหลายบทบาทเช่นสนับสนุนภาคพื้นใกล้ Close Air Support สนับสนุนฮอปเตอร์ ทำหน้าที่ แฟก Forward Air Control และการโจมตีเวลากลางคืนรวมถึงบินลาดตระเวนกลางคืน Interdiction Mission ภารกิจอาวุธที่ใช้นั้นรวมถึงระเบิดระเบิดคลัสเตอร์ จรวดไม่มีเป้าหมายเฉพาะ Unguided Rocket ถังนาปาล์ม Napalm Tank และ pod ปืน minigun เอส ยู ยู สิบเอ็ด เอ เป็นต้น เมื่อรุ่น A สามสิบเจ็ด บี เข้าสู่การใช้งานมันแสดงศักยภาพที่ดีมากในการยิงสนับสนุนภาคพื้นใกล้ โดยเฉพาะในสนามบินที่สภาพไม่เอื้ออำนวยหรือรันเวย์สั้นๆ มันทำได้ดีในเรื่องความคล่องตัวและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใกล้ เพราะบินที่ความเร็วและระดับต่ำได้ดีกว่าเครื่องบินรบเจ็ตที่ปีกอ่าว swept wing ที่มักจะต้องบินเร็วกว่าเยอะ มีข้อมูลว่าระหว่างปฏิบัติการ A สามสิบเจ็ด ทั้งหมดบิน sortie มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น sortie ในช่วงสงครามเวียดนาม และสูญเสียเครื่องบินเฉพาะ ยู เอส เอ เอฟ จากการรบแค่ประมาณ ยี่สิบสอง เครื่องเท่านั้นถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับจำนวน sortie และบทบาทที่มันทำหลังสงครามสหรัฐส่งมอบ A สามสิบเจ็ด บี ให้กับกองทัพอากาศเวียดนามใต้ Republic of Vietnam Air Force อาร์ วี เอ็น เอ เอฟ ประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ เครื่องเมื่อเวียดนามใต้ล่มสลายบางส่วนถูกยึดโดยกองทัพเวียดนามเหนือ และใช้งานต่อไปทั้งในเวียดนามและในประเทศเพื่อนบ้านและถูกค่อยๆถอนออกจากการใช้งานเนื่องจากชิ้นส่วนอะไหล่ลดน้อยลงและเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่ ในหลายประเทศละตินอเมริกา A สามสิบเจ็ด บี ถูกใช้ในสงครามกลางเมือง Civil War เช่น เอลซัลวาดอร์ Salvadoran Civil War ซึ่งถูกส่งมอบโดยสหรัฐอเมริกาเพื่อแทนที่เครื่องโอรากันที่ถูกทำลายไปหลายเครื่องเครื่องบิน A สามสิบเจ็ด ถูกใช้ในการทิ้งระเบิดฐานกบฏคอลัมน์ของกบฏเมืองและให้การสนับสนุนภาคพื้นใกล้หลายรูปแบบ รวมถึงบินตัดเส้นทาง Interdiction ในประเทศไทยเองกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force อาร์ ที เอ เอฟ ได้จัดหา A สามสิบเจ็ด บี มาใช้จำนวนหนึ่งมีการให้บริการตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และเลิกใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีเครื่องแสดงในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force Museum ที่ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร